สวัสดีจ้าสวัสดีกับพี่น้องปองไป ทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคน พี่น้องจ้า วันนี้มาเจอกันสายมากสวยแห้งเที่ยงจนสิบ่ายโมงแล้วนะวันนี้นะ เป็นอีหยังวะเจ เช้ามาก็ คุยธุระส่วนตัวแน่ธุระทั้งบ้านแน่ นู่นนี่นั่นใช่ไหม เที่ยนั่นเที่ยนี่ แล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยค่ะนอนนี่ลากเลี้ยเกียเกียฝุ่นเพิ่งข้างนอกแล้วฝุ่นวันนี้ฝนฟ้าคะนอง ฝนฟ้าตกหนักมากทุกคน จะเราเป็นตายยบุญ ฝนตกคัก ถึงฟ้าถึงลม หัวกระเบยแน่ได้นี่หัวกระเซ้าห้องบลึมทึมทำได้นี่ เมื่อกี้นี่ห้องบักย่างคักเลยฟ้าห้องแบบ เหมือนฟ้าฝนไหมเลยอ่ะ โอ้ยห้อน วันนี้ต้องกินอาหารกระป๋องแล้วนะคะทุกคนมาม่ารสต้มยำ กินกาแฟไปแล้ว กินกาแฟกินคุกกี้ไปแล้ว มันเหมือนจะไม่อุ่นท้องนะคะก็เลยต้องกินตัวนี้เข้าไปอีก เพราะว่าหมู่บ้านที่บดกินข้าวตั้งแต่ กินข้าวตั้งแต่ไปหุ่นละไปทะเลน่ะนะ อืม สุดน้ำหอนก็มีแห้ง บ่ได้เฮ็ดเวียกกินจังใดก็กินพอกินเพราะมันบ่หิวกินเพราะมันเป็นโรคกระเพาะ เพราะว่าเขากินกินยาแก้ปวดกินอีหยังล่ะ เนี่ยหลายๆอย่างแก้ปวดแก้แพ้ไปเนี่ย มันเหตุให้เขาเจ็บท้องนี่คันเขาบ่กินข้าวแม่นบ่คันเขาบ่กินอีหยังค่ะท้องมันว่าง นอนคุยกับ ผู้นั้นผู้นี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เลยสวยเพียงง่ายกับน้องบัวยังไม่ได้ปลุกกันเลยได้ไหมพี่น้อง โมโหไปยังไงไม่ยังเลยบัวน้องบัวก็ได้ นอนอยู่หันล่ะ เพราะว่าฝนมันตกไปใส่บ่ได้เนาะ เห็นแดดหน่อยหนึ่งช่วงเจ็ดโมงได้บนลุก ลุกมาแต่ว่าบ่ ลุกจากที่นอนแต่ว่าหังบ่เฮ็ดอีหยังหั่นนะก็กลับไปนอนก็กลับมานอนอีกลีหลังลีเลียยงสิล่ะ อันนี้มันก็มาเริ่มครึ้มค่ำมาบัดนี้ฝนจักว่าฟ้าอันไหน มืดมา เปรียงปังเปรียงปังฝนเทลงบักอย่างครับ ถึงฟ้าถึงฝนพี่น้อง บ้านเฮาตัวครับมันเนี่ยก็จะใจ ไต่อึ้งไต่กบเนี่ย ไต่อึ้งไต่กบเนี่ยเนาะ แต่นี่อยู่นี่ก็พูดถึงว่าอึ้งน่ะมีนะ อึ้ง นี่น้ำอันปลาอย่างน้ำปลาน้ำไอ้นั่นมีแต่ว่าเขาเจ้าบ่กินเนาะ แล้วทำมันบ้านเขามันจะเหลือ เมื่อยายบลจะไปเฮ็ดบุญกับสิกลับบ้านจะตกเด้อยังวะ ให้ทาง ให้ฝนฟ้าเปิดทางให้กลับบ้านกลับซองดีกับใครเนี่ย บ่มักเด้พี่น้องคันฝนตกฝนลงมันอันตรายในการเดินทางก็ได้เนาะไปหันไปนี่ก็ลำบาก มันเปียกมันหยังสินะ อืม นัดกับน้องบัวกับน้องนี่ว่าสิพากันไปเฮ็ดบุญว่าสิไปเจอกันอยู่ บางไอ้หยังก็มากำมะลา วัดกำมะลาหนาหาด ชีวิตเนาะพี่น้อง เอาอะไรแน่นอนไม่ได้เลยกับชีวิตกับการเวลากับสภาพอากาศนี่ก็ได้โอ้ยมันไม่มีอย่างแน่นอนจากอย่าง วันนี้มาเที่ยว มาเที่ยวนี่การที่มาเที่ยวนี่คือมันมันมันมาแม่นมามาเที่ยวแบบว่า เที่ยวแบบ อยาก เขาเอิ้นมาจังไดล่ะ เขาอยากไปไสก็ไปอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นว่าไปแบบไฮโซแบบมีรถเก๋งมีนั่นมีนี่ไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่มัน perfect ไฮโซได้หลายมันบ่บ่แม่นแบบนั้นเด้พี่น้องคือเฮามาป่าตองนี่ เฮามาป่าตองนี่เฮาเพื่อต้องการมามา มา เล่นน้ำทะเลมา หาเพื่อนมาหาบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยอยู่ แล้วก็ในเมื่อเรามาถึงจุดตรงนี้แล้วเฮาก็อยู่โดนพอสมควรแล้วแม่นบ่ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เริ่มจะไปแบบเกินไปยังไงเริ่มสิเบื่อเริ่มสิอิ่มตัวแล้ว อ่ะเฮาก็ หวนกลับไปที่เดิมมานี่อ่ะ ภูมิลำเนาเราบ้านเกิดเฮา งานของเฮารออยู่ครอบครัวเรารออยู่ มาเที่ยวมานี่แหละ ก็พ่อหอมปากหอมคอ มันมันมามาแบบ อยู่แบบบ่หวนกลับบ่อีหยังเลยมันบ่ได้มีประโยชน์อีหยังดอก เอามาเที่ยวมารีแลกซ์ก็คือรีแลกซ์ บางคนก็เข้าใจว่าแต่อยู่บนมาหาผัวเด้ ไม่ได้ก็กลับบ้านเราพะนะ หาผัวน่ะมันก็บ่แม่นหาได้ง่ายๆพี่น้องสิไปหาจังใด ไปก็มีแต่เขาสิจับไป นอนนำแล้วก็จ่าย ค่านอนแล้วก็ห่วย มันจะไปคิดเถอะ อย่าไปคิดต่อเรื่องสิมาหาผัวอยู่ภูเก็ต แต่ผู้เขาเฮ็ดงานตั้งหน้าตั้งตาหาแท้ๆเขาก็บ่ได้ บางคนก็เข้าใจว่าแต่ยายบลมาหาผัว บ่ได้มาหาผัวดอกมาเที่ยวเล่นพักผ่อน ยามหมู่ยามพวก เข้าใจตามนี้เนาะ นี่ว่าแต่ยายบลมาหาผัว ไม่ได้มันบ่คือกับกลับบ้านยายบ่ได้กับกลับบ้านเฮายาย ถึงเวลามันได้มันก็จะใช่ถึงเวลามันได้มันก็จะได้เอง ถ้าคนที่ใช่อยู่ตรงไหนมันก็ได้กับแม่นั่นแหละ แต่ว่ายายบลบ่ได้ว่าตั้งสิมาหาผัวดอกมาเล่นมาเที่ยว แต่ว่า ถ้าเขามาถึงแรงมันแล้วถ้ามันได้มันก็เป็นผลพลอยได้ก็เหมือนบางคนเขาว่านั่นแหละแต่จะให้ตั้งใจมาเลยมันไม่ใช่ คันตั้งใจมาเลยเดี๋ยวไม่อยู่นะทุกคน ฝนที่ตกฟ้าที่ห้องกลางค่ำกลางคืนกลางเว้นข่อยก็ต้องไปหาข่อยก็ต้องไปเลาะ เลาะหยังเลาะหา เลาะแบบใดวะที่กลางเว้นกับไปที่ละคนย่างหาเซ่ จิกตาหาผู้นั้นจิกตาหาผู้นี้น้ำหนาหาผู้ที่แต่นี่เดี๋ยวบนไปมันก็ไปนั่งกินข้าวไปนั่งเบิ้งคืนไปถ่ายคลิปเด่นน้ำแล้วก็กะ เอามาขึ้นบางแถวบางล่าแถว ผับแถวบาร์ที่เขาหากัน เดี๋ยวบนก็บ่ไป ไม่ได้ไปหาแนวนั้นเนาะ บางคนก็ว่า อยู่จังย้ายจะมันสำบายเนาะหนูละอิจฉา มันก็สำบายเป็นบางอย่าง บ่สบายบ่สบายเป็นบางอย่างมันก็บ่ดีดีทุกอย่างดอกพี่น้อง คุยกับผู้บ่าวมันก็คุยได้อยู่คุยใน เพจหาคู่คุยในเว็บในอย่างนั้นน่ะก็คุยมาแล้วแปลกๆไปสลักมันใช่ค่ะใช่มันบ่ใช่ก็เลี้ยวไปบ่ได้จริงจังบ่ได้โฟกัสกับไผจังซี่นะ บางคนก็คันแขวแต่ยายบนว่า ไม่อยากได้ผัว ปากว่าไม่อยากได้แต่ก็คุยแต่ก็หา ปากกับใจไม่ตรงกันการกระทำกับคำพูดมันสวนทางกัน ก็หาอยู่หาในเว็บ คุยในเว็บบ่ได้ไปย่างหา ตัวเป็นๆเนาะ ตัวเป็นๆน่ะอยู่บนสัมผัสเบิ่งแล้วมันบ่คือ มันมีแต่สิหลอกกินเฮานั่นแหล้วไปเชื่อ ตีสนิททำความรู้จักเฮา สุดท้าย ตีสนิททำความรู้จักกับเฮาเร็วสุดท้ายก็ชวนเราไปนอนด้วย เอาเฮาไปนอนนำอาจจะมันเสียเงินเฮาบ่บัดนี้ เออ ตีสนิทเฮาเร็ว ไปทำไมล่ะเปลืองตัว หูแก้วมันเบิดแล้วไหมเนาะ หูท่านมันเบิดแล้วไหม มันอีกแล้วเด้อมันล่ะมันฝรั่ง เบยออกแน่หรอพี่น้อง พอเบยออก แล้วก็ตั้งเข้า ควันขึ้นเทิงภูเขาขึ้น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 ไปพอจับกันเป็นก้อนหนาตึ๊บแล้วก็ ตกบึมบึมลงมาอีก เป็นประมาณนี้ แต่ก็สวยเด้ วิวสวยมาก ยายบนนางมุมกล้องนี่นะ ก็ยังยายบนจ้อยครับ โอ้แก้มกระบูบน้ำน้ำก็บ่ทันอาบอยู่พี่น้อง ชุดต้องมาขึ้นนี่เลยนะ กลับไปบ้าน หาไต่เขียดกับยายซันหมู่บ้านเนี่ยเขาไปไถนาให้แล้วสิได้โอนเงินให้เขาอยู่เดี๋ยวนี้ ของยายซันอยู่ เขาไถให้จังใดเรียบร้อยแล้วไป รถญาติกันนั่นแหละไปไถให้ รถลูกชายยายซัน โอ้ย เรียบร้อย สร้างเงื่อนไขอะไรให้ตัวเองมากมายอยู่ผู้เดียวปากเดียว แล้วกินเต็มตู้อยู่แต่ว่ามันต้องเวฟ เนี่ยทอดมันก็เต็มอยู่หั่น แต่มือไป ชายทะเลยามแลง เมื่อวานไปทะเลก็ไปซื้อ สั่งกินอยู่หน้าหาดกลับขึ้นมาแล้วก็แล้วเลย อาบน้ำสระผมซักผ้านอน ก็จนปานนี้แหละทุกคนขึ้นเบิ่งเอาโลดว่า ยายบลใส่ชีวิตในช่วงมารีแลกซ์คักอีหลีไม่ได้มีหาเหวประโยชน์อะไรเลย <laughs> เอาอย่างมากมายกับชีวิตเนาะทุกคนนะเอาสำนี้เราบ๊ายบายมานั่งกินนั่งเบาสู่ฟัง อืมไปยังไดมายังได หน้ายังมันล้างอยู่เป็นผีหลอก